เริ่มต้นนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับ คำว่าประชากรและตัวอย่างกันก่อนนะคะสำหรับประชากรหรือว่า population นะคะก็จะหมายถึงข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรากำลังสนใจคำว่าประชากรในทางสถิติเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนเพียงอย่างเดียว ประชากรนะคะอาจจะหมายถึงเวลาสิ่งของสถานที่องค์กรต่างๆ หรือว่า Data อะไรก็ได้เลยนะที่เรากำลังสนใจอยู่นะคะ เช่น สนใจนะคะ ถ้าสนใจความคิดเห็นของคนไทยที่มีต่อรัฐบาลยุคปัจจุบันชุดปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความสนใจที่ น่าคิดมากๆนะคะอ่ะประชากรคืออะไรคะ ก็ประชากรคือคนไทยทุกคนนะคะ แต่ถ้าเราสนใจเวลาที่คนไข้ต้องรอก่อนที่จะได้รับการตรวจของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ประชากรก็คือเซตของเวลาที่คนไข้ทุกคนเนี่ยเข้ามารอรับรักษาที่โรงพยาบาลนี้นั่นเองค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะหรือว่า sample คืออะไร sample หรือว่าตัวอย่างก็คือ subset ของประชากร หรือเป็นส่วนหนึ่งของประชากรที่ถูกเลือกมาเพื่อเป็นตัวแทนของประชากรนั่นเองค่ะ นักสถิติจะต้องใช้ข้อมูลตัวอย่างนะคะในการอ้างอิงถึงประชากร ถ้าตัวอย่างที่ได้เป็นตัวแทนที่ดีของประชากร จะทำให้การอ้างอิงของประชากรเนี่ยน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะคำว่าตัวแทนที่ดีก็หมายถึงตัวแทนที่แสดงลักษณะของประชากรอย่างครบถ้วนนั่นเองนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ย จะสุ่มตัวอย่างบางตัวอย่างขึ้นมานะคะ ขอซึ่งเป็น subset ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในประชากรนั่นแหละ เพื่ออะไร การที่เราสุ่มตัวอย่างขึ้นมา แล้วใช้ตัวอย่างตรงนี้แทนลักษณะของประชากรเนี่ย มันช่วยเรื่องการประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดงบประมาณในการที่เราจะไปศึกษานั่นเองค่ะ ค่ะ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องรู้ในเรื่องนี้ก็คือคำว่าพารามิเตอร์นะคะ และคำว่าค่าสถิติ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือพารามิเตอร์ก็คือทับศัพท์เลยนะคะ แล้วก็ statistic นั่นเองนะคะพารามิเตอร์ก่อนพารามิเตอร์หมายถึงอะไรพารามิเตอร์ก็หมายถึงค่าที่บ่งบอกลักษณะที่สำคัญของประชากรนะคะพารามิเตอร์คือของประชากร ส่วนค่าสถิติหมายถึงค่าที่บ่งบอกลักษณะของตัวอย่างนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ ค่าของพารามิเตอร์นะคะ หรือว่าค่าของประชากรนะตรงนี้ที่อาจารย์ไฮไลท์เป็นสีเหลืองนะคะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะใช้มิวแทนนะคะ ความแปรปรวนซิกมากำลังสองนะคะ ส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือซิกมานะคะ ค่าสัดส่วนก็คือเป็น p ขนาดเราจะใช้เป็น n ใหญ่นะคะ ส่วนกลุ่มตัวอย่างหรือว่า sample เนี่ย ค่าเฉลี่ยเราจะใช้เป็น x bar นะคะ ความแปรปรวนเป็น s กำลังสองนะคะ ส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจริงๆ มันก็คือ square root ความแปรปรวนใช่ไหมอ่ะก็คือใช้ s อย่างเดียวนะคะ ส่วนค่าสัดส่วนใช้เป็น p แล้วก็มี hat หรือว่ามีหมวกด้านบนนะคะ ตรงนี้ ส่วนขนาดเราจะใช้เป็นตัว n เล็กนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับหน้านี้นะคะ เราก็จะมาบอกถึงวิธีการคำนวณค่าเฉลี่ยความแปรปรวน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ค่าสัดส่วนนะคะของประชากรและกลุ่มตัวอย่าง โดยที่คอลัมน์แรกนะคะจะเป็นของประชากรนั่นเองนะ แล้วก็คอลัมน์ที่สองตรงนี้นะคะ จะเป็นของกลุ่มตัวอย่างค่ะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยจะคิดเหมือนกันเลยเนาะแต่ว่า สัญลักษณ์ก็จะใช้ไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นของประชากรจะใช้เป็นมิว กลุ่มตัวอย่างจะใช้เป็น x bar นะคะ แต่คำนวณเหมือนกันเลยก็คือเอา ค่าของข้อมูลทุกตัวนะคะ มารวมกันหรือว่า summation นะ ตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนี่คือ i เท่ากับหนึ่งเนาะ xi นะคะ ถึง n n ใหญ่ก็คือจำนวนของขนาดประชากร ส่วนอันนี้นะ ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างก็คือเป็น n เล็กนะคะ ซึ่งหารด้วย n เล็กก็คือเป็นกลุ่มขนาดของกลุ่มประชากลุ่มตัวอย่างนั่นเองค่ะ ส่วนความแปรปรวนเนาะ ความแปรปรวนเนี่ย ประชากรจะแทนด้วยซิกมากำลังสองนะคะ วิธีการคิดก็คือเป็น summation ของ xi ก็คือค่าข้อมูลนะ ลบด้วยค่าเฉลี่ยแล้วก็กำลังสอง จากนั้นนะคะก็หารด้วย ประชากรนะคะ แล้วก็ summation หรือจะ summation ก่อนแล้วค่อยหารก็ได้นะ มีค่าเท่ากันนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเขียนให้ดูแบบนี้ก็ได้ โอเค อย่างนี้นะคะ ก็ summation อย่างนี้ก็ได้ summation นะคะ xi ลบ mu กำลังสองแบบนี้นะคะ i เท่ากับหนึ่งถึง n หารด้วย n แบบนี้ก็ได้นะคะ ได้ค่าเท่ากัน อ่ะส่วนตัวนี้นะคะ ตัว ความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็จะแตกต่างกันนิดนึงเนาะ คือคล้ายๆกันนะคะ สูตรก็คือเอา Data ลบด้วยค่าเฉลี่ย แต่ว่าเป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างนะ เพราะว่าเวลาเราสุ่มกลุ่มตัวอย่างมาเนี่ย เราจะไม่รู้ พารามิเตอร์หรือว่า ลักษณะของประชากรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ x bar มาคิดนะคะ ลบด้วย x bar กำลังสอง หารด้วย เห็นไหมสิ่งที่แตกต่างคือตรงนี้ต้องเป็น n ลบหนึ่งนะคะ ส่วนเบนมาตรฐานสูตรเดียวกับสูตรความแปรปรวนเลย แต่ว่าเพียงแต่ใส่ square root เข้าไปให้เท่านั้นเองนะคะ ใช้ตัวเดียวกันคือ sigma อันนี้เป็น sigma กำลังสอง อันนี้ s อันนี้ก็เป็น s กำลังสอง ส่วนค่าสัดส่วนนะคะ ใช้เหมือนกันเลยก็คือเป็น x นะคะ p เท่ากับ x ส่วน n เมื่อ x เนี่ยแทนสิ่งที่เราสนใจทั้งหมดนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะเราก็จะมาดูเกี่ยวกับการแจกแจงของค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าประชากรมีขนาด n เท่ากับห้า ประกอบด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้เลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หาค่าเฉลี่ยประชากรเราก็จะได้เป็นค่ามิวถูกไหมเอ่ยนะคะ ตรงนี้คือมิวนะและค่าความแปรปรวนของประชากรได้ดังนี้นะอ่าก็คือวิธีหาอาจารย์ก็ได้สอนไปแล้วนะคะ ก็คือ summation ค่าข้อมูลทั้งหมดแล้วก็หารด้วยจำนวนขนาดของประชากรเนาะเราก็ได้สามมานะคะ ส่วนความแปรปรวนนะคะ ก็ xi นะคะลบมิวกำลังสองหารด้วยขนาดของประชากรเช่นกันนะคะ เราก็จะได้ความแปรปรวนเป็นสองค่ะ ถ้าเรานะคะสุ่มตัวอย่างขนาด n เท่ากับสองจากประชากรหน้าเมื่อกี้นี้นะคะนะคะโดยที่ทำการสุ่มแบบใส่คืน จะได้ตัวอย่างที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ คือ ห้ากำลังสองถูกไหมเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าขนาดของประชากรเรามีห้าเราหยิบขึ้นมาหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วเราก็ใส่คืนเข้าไปแล้วเราก็หยิบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมมันก็เลยเป็นห้ากำลังสองคือความเป็นไปได้ทั้งหมดนะก็คือเอ่อลูกแรกสมมุติสมมติก็คือหยิบตัวอย่างแรกขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นสองใช่ไหมแล้วก็ใส่คืนนะคะครั้งต่อไปที่เราหยิบใช่ไหมสุ่มขึ้นมาอีกทีนึงเราก็อาจจะมีโอกาสได้สองอีกนะคะแบบนี้อ่ะ เราโดยที่ตัวอย่างก็จะประกอบด้วยทั้งหมดยี่สิบห้าชุดใช่ไหมเพราะว่าห้าคูณห้าเนาะอ่ะดังต่อไปนี้เลยใช่ไหม แล้วจากนั้นนะเราก็คำนวณค่ะ คำนวณ x bar อ่าคำนวณ x bar วิธีการคำนวณ x bar ก็คือเอา x bar ของตัวอย่างใช่ไหมหนึ่งบวกหนึ่งหารสองอันนี้ก็เป็นหนึ่งบวกสองหารสองคือ หนึ่งจุดห้า นะคะอันนี้เป็นหนึ่งบวกสามหารสองแบบทำไปเรื่อยๆเลยเนาะจนถึงห้า กับห้าใช่ไหมห้าบวกห้าหารสองก็คือห้านั่นเองค่ะ เรานำค่าเฉลี่ยนะคะที่ได้ จาก ตัวอย่างเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ มาสร้างตารางแจกแจงความถี่ได้ดังต่อไปนี้เลยก็คือหนึ่ง x bar ที่ได้หนึ่งเนี่ยมีความถี่หนึ่งนะคะ x bar ที่ได้ หนึ่งจุดห้า มีสองแบบนี้จากนั้นเราก็นำเนี่ยเอามาใส่ในตารางทั้งหมดใช่ไหมคะเราก็ summation เห็นไหมตรงนี้จะเห็นได้ว่าความถี่คือยี่สิบห้าก็คือโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมด ของการสุ่มตัวอย่างมาจากหน้าเมื่อกี้นะคะจากนั้นเราก็เอาความถี่คูณด้วย x bar ค่ะ โดยที่เราก็จะได้เป็นหนึ่ง สามใช่ไหมหกก็คือได้มาแต่ละ แถวนะคะเห็นไหมสองคูณสามเป็นหกเนาะ สองจุดห้าคูณสี่ก็เป็นสิบแบบนี้จากนั้นเรา summation มันนะคะเราก็จะพบว่าเราได้ summation ทั้งหมดเท่ากับเจ็ดสิบห้าค่ะ จากตารางแจกแจงความถี่นะคะเราก็หาค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างอีกทีหนึ่งงงไหมก็คือเราสุ่มตัวอย่างมาใช่ไหมสองตัวแล้วเราก็มาหาค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง แต่ว่ามันมีโอกาสที่มันจะเป็นได้หลายๆกลุ่มตัวอย่างถูกไหมนะคะเราก็เอามาเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะอ่ะเราก็จะได้ดังต่อไปนี้ค่ะก็คือเอา f ใช่ไหม หรือว่าความถี่นะคะคูณด้วยค่าเฉลี่ยของแต่ละชุดเนาะซึ่งเรารวมกัน summation ออกมาได้เจ็ดสิบห้าและเราก็ sum ความถี่ทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือมียี่สิบห้าเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะแปลว่ามิวของเรานะคะมิวหรือว่าเป็นค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะมิวของ x bar เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสามนะคะซึ่งจะพบว่ามันมีค่าเท่ากับมิวหรือว่าเป็นค่าเฉลี่ยของประชากรนั่นเองอ่ะตอนนี้นะมันจะบอกว่าค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะและเมื่อเราหา ความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะ วิธีการหาก็คือหาตามสูตรนี้เลยเนาะก็คือเอา x bar แต่ละตัวอย่างแต่ละกลุ่มตัวอย่างเนาะ x bar i นะคะลบด้วย mu ของ x bar เนาะก็คือค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะ ทั้งหมดกำลังสองคูณด้วยความถี่นะคะในแต่ละกลุ่มตัวอย่าง i ตัวนี้จะเป็นกลุ่มตัวอย่างแต่ละกลุ่มนะหารด้วยนะคะ ความถี่ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบห้า เราก็จะพบว่ามันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หรือมีค่าเท่ากับความแปรปรวนของประชากรหารด้วยขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการแจกแจงของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง x bar สามารถแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างค่าสถิติและค่าพารามิเตอร์ได้ดังนี้นะคะ การสุ่มตัวอย่างแบบใส่คืนนะ ค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างจะมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากรนะและค่าความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง จะมีค่าความแปรปรวนของเท่ากับค่าความแปรปรวนของประชากร หารด้วยขนาดของตัวอย่างนั่นเองค่ะ แบบนี้เนาะเมื่อ n เป็นขนาดของตัวอย่างนะ ขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะคะ